เอามา หนึ่ง สอง สาม
ยังใส่ไม่เสร็จ <laughs> ล่วงแล้วด้วย
ถ้วยเล็กเอาแค่นี้พอ
พอตัวใหญ่ลงพรวด โคตรลำเอียงเลยอะ
ว้าว
เรา1ชิ้น
ไม่ก็นั้นถ้วยเล็กอะ
2 ชิ้น 3ชิ้น
ธรรมดาก็ต้องอย่างนั้นแหละ
นี่อย่าลืมกด subscribe ให้เขาด้วยนะ สวัสดีค่ะมาพบกับสาวันหยุดสุดฟินช่วงวันหยุดสุดอร่อยวันนี้สาพาทุกคนมาหาของกินอร่อยๆกันอีกแล้วที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือแม่เตือนซึ่งอยู่ในซอยบงกช15 คลอง 2 จังหวัดปทุมธานีค่ะชื่อร้านเขาก็บอกอยู่ว่าก๋วยเตี๋ยวเรือร้านนี้ก็เด็ดก๋วยเตี๋ยวเรือนั่นเองค่ะแต่ยังไม่พอค่ะเขามีเมนูที่หลากหลายมากๆไม่ว่าจะเป็นอาหารตามสั่งเมนูยำส้มตำของทานเล่นและอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะและในนี้นะคะเขาจะมีบรรยากาศที่มีความเป็นธรรมชาติมากๆเขาเรียกว่าจิบแฟร์ดูควาย จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันค่ะก่อนอื่นเลยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งให้ด้วยตอนนี้ได้เวลาแล้วค่ะตามสาเข้าไปดูกันเลยค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือแม่เตือนตั้งอยู่ที่ซอยบงกช 15 คลอง 2 อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือที่มีความเป็นธรรมชาติอยู่ท่ามกลางทุ่งนา เปิดตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นปิดทุกวันพุธ สามารถจอดรถได้บริเวณหน้าร้าน ที่นี่มีอาหารหลากหลายไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือสูตรเด็ดของทางร้าน ธรรมดาชามละ 30 บาท และพิเศษ 60 บาท มีเกี๊ยวทอดเสิร์ฟฟรีในจานแรก และผักสดเติมฟรีไม่อั้น นอกจากนี้ยังมีอาหารตามสั่ง ยำ ส้มตำ และของทานเล่นอีกมากมาย รวมถึงขนมถ้วยและน้ำแข็งใสอีกด้วย ซึ่งภายในจะเป็นยังไงบ้างตามไปชมกันเลยครับ
และตอนนี้นะคะสาก็เดินเข้ามาอยู่ภายในบริเวณร้านของเขาแล้วนะคะสามารถจอดรถได้บริเวณนี้เลยนะที่จอดนี่ฝั่งนี้เลยค่อนข้างจะร่มเลยนะคะซึ่งร้านนี้นะคะเขาเปิดทุกวันยกเว้นวันพุธนะคะตั้งแต่เวลา 9 โมงจนถึง 6 โมงเย็นค่ะฝั่งซ้ายมือของสานะคะก็คือนี่ค่ะเขาทำครัวกันตรงนี้เลยนะเมนูอาหารสามารถยืนดูได้ตรงนี้นะคะหรือว่าจะไปดูที่โต๊ะก็ได้ค่ะรวมถึงนะคะเดินเข้ามาค่ะยาวๆเลยนี่ให้ดูบรรยากาศภายในร้านกันก่อนเลยค่ะพื้นที่สีเขียวค่ะเห็นไหมว่ามีความเป็นธรรมชาติมากๆอ๋อนั่งฝั่งนี้ก็ได้นี่เมนูมีอยู่ที่โต๊ะแบบนี้เลยนะก๋วยเตี๋ยวเรือจากที่สามองคร่าวๆนะคะ มีที่นั่งอยู่ประมาณสัก9โต๊ะจะเลือกนั่งฝั่งนี้ก็ได้หรือจะนั่งฝั่งด้านในก็ได้ซึ่งจะเป็นแบบซุ้มศาลา ทุกจุดเนี่ยถือว่ามีความเป็นธรรมชาติมากๆเลยเนี่ย ดูสิเดินยาวๆกันมาเห็นไหม และตรงนี้นะคะก็จะมีบ่อ สามารถให้อาหารปลาได้ด้วยนะคะรวมถึงก็จะมีเรือให้ปั่นได้ด้วยถ้าเกิดสมมติใครอยากปั่นสามารถปั่นได้ โอเคมากๆเลยเนี่ยเห็นไหมเขาจะมีชื่อซุ้มนะซุ้ม1ซุ้ม2เราสามารถเลือกที่นั่งได้ตามความพอใจพอเราเลือกได้เสร็จแล้วนะคะเราก็สั่งอาหารกัน เนี่ยจากที่สาเดินนะโอ้โหดีมากแต่ละที่แต่ละจุดถือว่าโอเคเห็นไหมมีความเป็นธรรมชาติ นี่ค่ะให้ดู ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนู้น เรียกเป็นท้องนาละกันที่นั่งค่อนข้างสบายปลอดโปร่งมีความเป็นธรรมชาติ สูดอากาศที่เขาบอกว่าจิบกาแฟใช่ไหมแล้วก็แลควาย ฝั่งนี้น่าจะมีน้องควายออกมาแต่เราไม่รู้ว่าวันนี้เราจะเห็นไหมแต่เมื่อกี้สายยืนข้างนอกสายเห็นอยู่แล้ว2ตัวนะคะ นี่ ได้เวลา เมนูตรงหน้าเดี๋ยวเรามาสั่งอาหารกัน และตอนนี้นะคะสาก็เลือกที่นั่งเรียบร้อยแล้วเป็นซุ้ม3นั่นเองฝั่งขวามือของสานะเป็นท้องทุ่งนาเนาะฝั่งซ้ายค่ะริมน้ำมีความเป็นธรรมชาติมากๆเลย ในมือของสาคือเมนูค่ะเล่มหนาเตอะคือมีของเยอะมากก๋วยเตี๋ยวเรือแม่เตือน ประเดิมด้วยก๋วยเตี๋ยวเรือนะชื่อเขาบอกอยู่เนาะมีตั้งแต่ธรรมดาเริ่มต้นแค่30 บาทตัวเองพิเศษ60เกาเหลา70นะรวมถึงเมนูลวกจิ้มต่างๆเกี๊ยวทอดพอพูดถึงเกี๊ยวทอดปุ๊บ เขามาเสิร์ฟไม่เสียตังค์นะจ๊ะได้ทุกโต๊ะค่ะคือเกี๊ยวทอดมาตั้งแบบนี้เลย มีพวกอาหารตามสั่งทั่วไปนะไม่ว่าจะเป็นข้าวไข่เจียวข้าวผัดหมูกะเพราเนื้อแดดเดียวอะไรเงี้ยเมนูยำของแซ่บๆก็มา รวมถึงเมนูส้มตำกับมีหลากหลายมากเลยหลายตำนะราคาเริ่มต้นอยู่ที่60 บาทเมนูยำก็อยู่ที่ประมาณ80 บาทเริ่มต้นนะของทานเล่นก็มีนักเก็ตเฟรนช์ฟรายเนาะไม่ว่าจะเป็นปีกไก่ทอด ของหวานค่ะนี่ก็คือน้ำแข็งใสแล้วก็เป็นแบบนี่ก็คือขนมถ้วยนั่นเองเนาะคู่ละ10 บาทและถ้าเวลาเราดูเมนูอาหารแล้วอยากจะสั่งอาหารไม่จำเป็นนะคะต้องเดินไปถึงนู่นมันไกลเกินนี่แต่ละโต๊ะจ้า <laughs> เขามีอุปกรณ์ช่วยเหลือ นี่ค่ะ เขาบอกอย่างนี้เสร็จปุ๊บเราเอามาเคาะแต่เรายังไม่ต้องเคาะนะเพราะว่าเรายังไม่เรียกเราก็เคาะป้อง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 เนี่ยเดี๋ยวพนักงานเดินมาถึงโต๊ะเลยไม่ต้องเมื่อยเลยถือว่าดีมากมีทุกโต๊ะเลยนะคะมาเดี๋ยวเรามาดูก่อนดีกว่า ว่าเราจะเลือกสั่งอะไรในนี้ ได้มาแล้วค่ะ อาหารอยู่ตรงหน้าหลากหลายเลย แต่ทีเด็ดของเขาคือ
อะไรอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวไง
อ๋อก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว อ่ะ
ชื่อร้านก็ก๋วยเตี๋ยวก็ต้องมีก๋วยเตี๋ยวไหมล่ะ
ดูทีละเมนูที่สั่งมา เมนูแรกอันนี้คือ
ก๋วยเตี๋ยวเป็นเส้นหมี่จริงๆเลือกเส้นได้หลากหลายมากมีเส้นเยอะจริงๆนะคะ แบบธรรมดา แต่ที่นี่เขาจะไม่มีแบบหลากหลายเช่น พวกเนื้อพวกไก่อะไรเงี้ยอันนี้จะมีแค่หมูอย่างเดียวหมูลูกชิ้
มีแต่หมูเท่านั้นลูกชิ้นหมูเนื้อหมูแล้วก็มีตับ
น ตับ
อันนี้ถ้วยเล็กแบบธรรมดา30 บาทก็ถือว่าเยอะอยู่นะอันนี้ดูในกล้องตัวใหญ่นี่อาจจะดูว่ามันแน่นๆแต่มันก็แน่นจริงนะถ้าดูในกล้องของตัวเล็กตัวนี้เห็นไหม
ใหญ่ เยอะ แต่อาจจะมีความอืดนิดนึง
เราถ่ายกันนานไงมันก็เลยอืดนิดนึงอันนี้30
<laughs>
บาทถือว่าคุ้มค่าอยู่มีหมูกี่ชิ้น1
เยอะเยอะ
2 3ตับ
4-5 ชิ้น
2โอ้โหข้างล่างมีหมูอีกมี
ใช่มีลูกชิ้น
กากเจียวให้ด้วย
กากเจียว
มีลูกชิ้น1ลูกถือว่าคุ้มอยู่นะ30 บาท
สามารถใส่ถั่วงอกได้แต่พอดีสาไม่กินถั่วงอกเลยสักก็เลยบอกเขา
อันนี้ก็คือ
ชามยักษ์ชามใหญ่
ชามพิเศษ พิเศษอันนี้คือ60 บาท
ใช่
เนี่ยอันนี้สั่งเป็นบะหมี่แต่อย่างที่บอกไปว่าถ่ายภาพกันอยู่ <laughs> อาจจะอืดนิดนึงนะก็เยอะ
ใช่ ทุกเส้น
ชามใหญ่
ราคามันจะเท่ากันหมดจะมีแค่มาม่าที่แบบ60เลย
มาม่าเริ่มต้น 60อันนี้ก็
อันเดียว มีอันเดียว
60เป็นแบบพิเศษเกาเหลา70ของที่นี่
ใช่แล้ว
ตอนแรกจะสั่งแล้วแต่กลัวกินไม่หมด
ใช่
เมนูต่อมาเดี๋ยวมาดูกัน
กากเจียว
กากเจียว 25 บาท
มาเป็นเรือ น่ารักเนาะ
ขอชิมเลยแล้วกัน
กากเจียวจริงๆเขามีใส่ในเขาเรียกอะไรอ่ะ
เตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้วแต่ถ้าบางคนไม่จุใจอย่างเราอ่ะเรากินไม่จุใจแล้วเราชอบกินชอบมากินเล่นชอบมากินคลุกกับก๋วยเตี๋ยวอ่ะเราก็เลย
กรอบมาก
ซื้อเพิ่มใช้คำว่าซื้อเพิ่ม
อ่ะหุบปาก เลยหยุดทันที
หาพูดมาก
กรอบนะ
กรอบมาก
เหมือนแบบทอดวันต่อวันเลยป่ะเนี่ย
ๆอ้าว เขาทอดวันตะวันบางคนอาจจะไม่ทอดวันตะวัน
ก็บางร้านบางทีเขาเหลือไงอาจจะแบบเก็บไว้ใช้ข้ามวันอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ค่ะฟรี
ฟรีถ้วยเดียวนะแต่ถ้าสั่งก็สั่งได้
ถ้าแบบว่ากินแล้วมันชอบมันติดใจสั่งเพิ่มได้จานละ20 บาท ก็จะกรอบๆเกี๊ยวกรอบบางคนชอบมากินเปล่าๆแบบนี้หรือบางคนจะกิน กับก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยเหมือนกัน
มันเหมาะกับก๋วยเตี๋ยวต้มยำมากเลยเงี้ย
ใช่แต่ที่นี่เขาเสียดายไม่มีก๋วยเตี๋ยวต้มยำเขามีแต่เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือเพราะชื่อร้านเขาเนาะก๋วยเตี๋ยวเรือแม่เตือน
ไม่มี
แล้วก็ยังมีอีกเมนูหลากหลายเลยพวกอะไรแซ่บๆแต่เราเลือกมาก็คือเป็น
ลาบหมูราคา80 บาท
เลือกระดับความเผ็ดได้มาพร้อมกับผักเครื่องเคียงของเขาอันนี้ ผักเครื่องเคียงอันนี้คือฟรีแล้วก็เราจะสามารถสั่งเป็นพวกเขาเรียกข้าวสวยหรือว่าข้าวเหนียวได้อย่างละ10 บาท
มาเรามาเริ่มชิมดีกว่า
ได้เวลาละ ก๋วยเตี๋ยวอืดแล้วตอนนี้เราต้องเปลี่ยนมาตัวเราอืดบ้างละ ต้องกินเข้าไป เฮ้ยเยอะเยอะอยู่
อันนี้บะหมี่เหลือง
อ่ะเดี๋ยวเราจะหนีบให้ดูแบบนี้เลย
เป็นเส้นกลม
เอาแบบคำเดียวแบบนี้เลยนะ
กลมเล็ก
นี่
หมดเหรอ
เยอะเยอะเยอะเปล่าโชว์ <laughs> โชว์ดูว่า30 บาทมันก็ไม่ได้น้อยนะนี่ไง แต่ถามว่าถ้าเป็นเธอน่าจะได้อยู่นะคำเดียว
หอม
หอมอ๋อนี่เขาเป็นแบบบะหมี่เส้นกลมเล็กบางที่ก็จะเป็นแบบแบนนะแล้วแต่คนจะเลือกใช้มันจะแบบบะหมี่แบนบะหมี่กลม
น้ำก๋วยเตี๋ยวเรือเขาแบบไม่ได้มีความเผ็ดไงเขาไม่ได้ปรุงมามั้ง
กลมหนากลมเล็ก เอาเหรอ
รู้สึกไม่เผ็ดเลยลองชิมดิ
ยังไม่ได้ชิมเลย กำลังจะโซยเส้นละ
ใช่ไหม
อ๋ออาจจะเป็นแบบ
เป็นแบบกลมกล่อมแล้วก็มาเติมเอง
เบสิกพื้นฐานแต่เขามีเครื่องปรุงให้ด้านข้าง
เอามา หนึ่งสองสาม
ยังใส่ไม่เสร็จ <laughs> ล่วงแล้วด้วยใส่ไม่เสร็จคนนี้ก็รอกินอ่ะเอากินนี่เลย
มาหนึ่งสองสาม อืม อืมกลมกล่อมดิ น้ำซุปไม่ได้เค็มไงไม่เค็มเกินไปไม่หวานเกินไป แต่เราเป็นสาย ปรุง
เอาเทหมดเลยไหม
เกินไปหมดก็เกินไป
เทหมดถ้วยปุ๊บ ลงมา
พริก น้ำส้ม น้ำปลาหน่อย
ใครไม่เอาเครื่องในบอกได้นะ อันนี้ก็จะมีตับเข้ามาให้อยู่ มีหมูมีตับ
นี่คน สีสัน
กินแบบ original ก็อร่อย นะคะจะกินแบบปรุงก็ได้ คนชอบกินแบบซีดซาร์ไง บาดคอแล้วเราก็ตักแต่ละคำมา ดูแบบไม่ได้ดูปากตัวเองเลยจะเข้าหมดไหมอ่ะมา คาบไปเลย
เติมพริกเติมน้ำส้มหน่อยกำลังดีอร่อย ไม่ปรุงเองอะ
สดมา บางคนปรุงแล้วก็กินไม่ได้
ไม่เดี๋ยวมันเผ็ดเกินเปล่า
<laughs> นิดเดียวนิดเดียว มันเริ่มมีกินก๋วยเตี๋ยวหมดแล้วยังไม่ใส่นี่เลย กากเจียว
อ่ะลองดู
ไม่ใส่กากเจียวกับไอ้
มา
เกี๊ยวทอด
พร้อมยัง
นั่งนึกอยู่ตั้งนานอะไรวะ <laughs>
อ่ะ
ใส่มาหน่อยใส่มาหน่อย
ถ้วยเล็กเอาแค่นี้พอ
พอตัวใหญ่ลงพรวด โคตรลำเอียงเลยอะ
ว้าว
เรา1ชิ้น
ไม่ก็นั้นถ้วยเล็กอะ
2 ชิ้น 3ชิ้น
ธรรมดาก็ต้องอย่างนั้นแหละ
4ชิ้น5ชิ้น
แบ่งให้แบ่งให้อ่ะ
พิเศษดู มีความแบบเห็นไหมให้เรื่องการกินยังทะเลาะกันเลย <laughs> เก่งแย่งเอาเกี๊ยวมาด้วยดิ เอาหักเกี๊ยวอะ
เดี๋ยว ตับนุ่มมาก
แต่มันยังพอมีความคาวหน่อยๆนะอยากให้กิน นำมากินคู่กัน
เอาแต่กากเจียวเลยเดี๋ยวสั่งกากเจียวเพิ่มเนี่ย
ชอบผักเจียวเนาะ
เอาแต่กากเจียวล้วนๆ
มีความเผ็ดนิดนึง ซีดซาสอ่ะชนปึ้งเพื่อ ให้ความถึงความกรอบ
อร่อย
มันเกิดเลยมันต้องมีพวกนี้เนาะเครื่องเคียง
ต้องมีบ้าง บางที่ก็เป็นพวกหนังแซลมอนอะไรพวกนี้
แคบหมูอะไรเงี้ยจริงๆเขามีมั้ง หน้ามันเราไม่ได้สั่งเปล่าดูก่อนแอบดูเมนูเขานิดนึง หนอกเขาไม่มีเขามีผักบุ้งเพิ่ม20 บาท บางคนอยากได้ลูกชิ้นเพิ่มก็อีก20 บาท
นี่โหดูเจอคำนี้เข้าไป
มันก็เป็นนูลวกจิ้ม <laughs> ลวกจิ้มอีก100แล้วแต่คนชอบกิน ใหญ่ไปปะเนี่ย
หมดไหมเติมเข้าไปอีก
อ่ะได้อยู่ได้อยู่1 2 3เลยอ่ะ
เดี๋ยวหนึ่ง สามสอง
มีเสียงตอน ซูดเข้าไป การกินก๋วยเตี๋ยวต้องมีเสียงซูดเป็นสื่อถึงความอร่อย
อ่ะมาดูหมูสดกันบ้างอันนี้นี่คือหมูสด แต่ไม่มีหมูเปื่อยนะเท่าที่ดูไม่เห็น มีหมูสดกระตับ
แล้วก็ไม่มีหมูตุ๋นด้วย
พร้อม สามสอง นุ่มเนาะ
บอกนุ่มๆอันนี้กินกากหมูอยู่ข้างในอยู่ <laughs> กรุบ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 
โอ้ยก๋วยเตี๋ยวหมดแล้วนะ
มาต่อด้วยอาหารอีกเมนูหนึ่งแซ่บๆเหมือนกัน
นี่คือลาบหมู ราคา80 บาท ตอนแรกอ่ะจะสั่งไก่ย่างด้วยแต่พอดีเขาเลิกทำไปแล้วก็เลยไม่ได้กิน
ใช่ ตัวหนึ่ง200ครึ่งตัว100
ก็พูดไปก็เท่านั้นเพราะไม่มีแล้ว นี่ คำโตๆแบบนี้
ไหวเหรอ เป็นไงเผ็ดไหม
เผ็ดแซ่บ
เผ็ดมาก
ใครไม่กินเผ็ดบอกเขาก่อนอย่าลืม
บอก ลืมอ่ะ
เพราะมาเผ็ดมาก บางคนกินเผ็ดยังโอเคไง
แต่ฝาไม่กินเผ็ดขนาดนั้น รู้สึกว่ามันเผ็ดเกิน ผิดเองที่ลืมบอกเขา <laughs> มัวแต่นั่งเมาส์กันอยู่
นี่อ่ะ ใส่พริกเพิ่มด้วย
โอ้โหคำใหญ่ เนาะมีผักให้ด้วยอ่ะ อยากกินผักอะไรบอก
กระเทียม
โหระพาแตงกวา ถั่วฝักยา
พร้อม
ว แซ่บมากอะแบบ แซ่บ คือแบบเหมือนอารมณ์ <laughs> ตักข้าวเหนียวเยอะแล้วก็จิ้มหมูนิดเดียว <laughs> กินแค่นี้ <laughs> กินแค่นี้ แบบ
จับ
เห็นไหมข้าวเหนียว ผักครึ่งเคียง
นี่ข้าวเหนียว
เราเอามาให้เลย แล้วบางคนนะเวลาเขากิน เขาเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวเสร็จเนาะเขาจะตบท้าย ของหวาน นี่คู่ละ10 บาทหนมถ้วย พูดปุ๊บหยิบปั๊บพูดปุ๊บกินปุ๊บนี่อย่างนี้เนาะ
ให้ดูไงให้ดู
อ๋อให้ดูเป็นแบบนี้ ส่วนวันนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะก่อนจากกันค่ะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งให้ด้วยแล้วข้างหน้าเราจะพาทุกๆคนนะไปชิมของอร่อยที่ไหนนะห้ามพลาดต้องมาดูให้ได้ค่ะวันนี้
ไม่ไหวแล้ว
ซีซาดมาก
น้ำแข็งใสหนึ่งครับ
<laughs> แซ่บ
นี่ก็ได้มาแล้วเป็นน้ำแข็งใส
30 บาท
อืม กินยังไงอะ
ต้องมีล่วงแน่นอน
ต้องค่อยๆเล็ม
หายเผ็ดพอดีเลยตอนนี้ ยกขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็
กัดดิ
ไม่เกรงใจก็ทำเนาะ เพราะว่ามีเครื่อง เฉาก๊วย วุ้นขนมปัง
ขนมปัง
นูจะมองเห็นมันหมุนให้ดู
ตั้งไว้นี่เดี๋ยวตักมันจะได้เห็น
ฮึบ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 เราจะตักขึ้นมาไว้อย่างนี้
กินน้ำแข็งก่อนดิ
เจอแล้วอันนี้คือ
ลูกชิ้น
ปริศนาทายคำ สิ่งที่ตักขึ้นมานั่นคืออะไร อันนี้คือ อ้าวเจอเหมือนกันเหรอ
อืม
หมอกล้วย